สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในไร่ บ่แม่นไร่สิ เบี้ยนะครับ สวนเบี้ยนะครับนี่ เบี้ยสตรอเบอรี่ ต้นเบี้ยนะครับนี่ อันนี้เป็นมะเขือดำนะครับ ปลูกไว้กินครับนี่ โอ้ ดกขนาด ครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้านะครับ ต้นแม่มันนะครับ จะไปลงแปลงนะครับ เอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ นะครับ อันนี้ก็เอามาจากไหลสตอคือกันครับ อันนี้เป็นเบี้ยครับ เตรียม เตรียมเอาไปลง ลงแปลงปลูกแล้วนะครับนี่ นี่ครับ วันที่ปลูกนะครับนี่ ปลูกวันที่เก้าพฤษภาคมนะครับ เริ่มปลูก ระยะก็ประมาณสองเมตรนะครับ ใช้ระบบสายน้ำหยดนะครับ ผสมกับสปริงเกอร์ นี่ครับ หลังจากปลูกมาประมาณสองเดือนนะครับนี่ ตามภาพเลยครับ สองเดือนก็สิได้ประมาณนี้เนาะ วางนี้ก็ให้เป็นระบบสปริงเกอร์นะครับ ก่อนสิดำเราก็สิเปิดน้ำสปริงเกอร์ให้มันชุ่ม ให้ดินมันชุ่มนะครับ มันจะได้ดำง่ายเนาะ นี่ครับ อายุสองเดือน หลังจากปลูกลงดินไปนะครับ นี่ครับบรรยากาศ อันนี้คือเกือบสามเดือนแล้วครับนี่ อายุเกือบสามเดือนละ ก็สิแตกเป็นพุ่มออกมาแบบนี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าเราจะดำ ดำไหลที่มัน มันออกมาเรื่อยๆครับ ได ไหลสตอนี่ ไหลสตรอเบอรี่นี่ เราก็สิดำวนวนวนมันก็ออกมา มันก็เป็นพุ่มครับ เป็นพุ่มแบบนี้แหละครับ นี่ครับ อายุประมาณสามเดือนนี่ เกือบสามเดือนละ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ โอ้ เพิ่นผู้ทางพุ่นเพิ่นดำอยู่ผู้เดียวครับนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะครับ วิธีการดำ ดำเบี้ยสตอ การขยายพันธุ์นะครับ แบบได้ปริมาณเยอะๆนะครับนี่ สูตรอิสราเอลนะครับนี่ พาไปเบิ่งเนาะ อันนี้คือจากประเทศอิสราเอลนะครับเด้อนี่ เพื่อพี่น้องยังบ่รู้เนาะ ตอนนี้ผมก็มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลนะ อยู่ไร่สตรอเบอรี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับนี่ เตรียมเบี้ยเพื่อสิปลูก ปลูกใหม่นะครับ อยู่นี่เขาสิปลูก เอ่อ ปีละครั้งนะครับ ปลูกทุกปีครับ ปลูกใหม่ทุกปี นี่ครับหัวหน้าเพิ่นนั่งดำไปนะครับ ปวดหลังครับ เอ่อ ปวดหัวเข่าครับนี่ นั่งก้มหมดมื้อครับ เบิ่งคือสิสบายแต่ปวดหัวเข่านะครับนี่ ปวดขา นี่ครับ อ่า ผมก็สิมาดำต่อเนาะ ครับ อันนี้ดำแล้วแล้วเนาะ ก็สิประมาณนี้นะครับ ดำลงไปครับ ดำง่ายๆครับนี่ เอานิ้วมือกดแล้วก็บีบให้มันอยู่กับดินนะครับ ไหลมันนะครับนี่ ไหลสตรอเบอรี่ ดำไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆครับ เราก็สิดำขยับให้มันเป็น เป็นวงกลมนะครับ ให้มันได้พื้นที่หลายที่สุดนะครับ นะครับ ดำลงไป นี่ครับ ช่วงอีกประมาณเดือน เดือน เดือนครึ่งนะก็สิได้ดำนะครับนี่ สิได้ถอนไป ไป ไป เอาไปลงแปลงนะครับ อายุเบี้ยนี่พร้อมที่สิปลูกก็ประมาณสี่เดือนนะครับ สี่เดือนครึ่ง เกือบสี่ เอ่อ เกือบสี่เดือนครึ่งนะครับ เราก็สิดำ ดำวน วนไปเรื่อยๆครับ จนเต็มแปลงนะครับนี่ ครับ นี่ เราสิคร้านดำไปครับ <laughs> ปวดเข่าครับ วิธีการดำเบี้ยเนาะ ไม่ยากครับ ไม่ยาก ทำเองได้ที่บ้านก็ได้ครับ อืม สำหรับผู้ที่สนใจเนาะ อยากไปลองเบิ่ง ขยายพันธุ์แบบสูตรอิสราเอลนะครับ ขยายพันธุ์ได้เยอะปริมาณเยอะ ทางประเทศไทยทางไทยเราก็สิขยายอีกแบบหนึ่งเนาะ ขยายพันธุ์ไหลนี่ ก็สิใส่ถุงเนาะ เอาไหลมันนี่ดำใส่ถุงไว้นะครับ ช่วงที่เหมาะฤดูที่เหมาะก็คือหน้าร้อนนี่แหละครับ เหมาะเหมาะแก่การขยายทำเบี้ยนี่ เพราะว่าไหลสตอเบอรี่มันสิออกหลายช่วงหน้าร้อนนะครับ ช่วงฤดูร้อนไหลสตอเบอรี่จะออกมาเยอะนะครับ ถ้าเป็นฤดูหนาวฤดูฝนก็สิเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะ เก็บเกี่ยวผลผลิตสตอเบอรี่นะครับ นะครับ ผมก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ <laughs> จั่งใดก็ขออภัยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด นี่นะครับ ดำไปหมดมื้อครับ แปดชั่วโมงทำงาน นี่ครับ ดำเสร็จเป็นพุ่มก็ขยับขยับไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เห็นหญ้าก็ถอนหญ้าไปนำครับ ให้มันสะอาดสะอ้านเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบการทำวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ สวัสดีครับ